มีความสูงที่เราสูงมากกับการต่อตัวของเรา ทำยังไงที่เราจะได้มองเห็น แต่ไม่น่าใช่เราอยู่ตรงนี้แน่นอน โอ้โหเราหลายตัวเหลือเกิน ทำยังไงอยู่ข้างหน้าหรือเปล่านะ แต่ยังไงด้วยความตั้งใจของเรา เราจะมอบสิ่งดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนคร ให้ทุกๆคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขค้าขายร่ำรวยพระคุ้มครองด้วยล่าฟ้าดิน ขอเสียงตบมือด้วยครับ สิบแต้มนะครับเพราะว่ายกขึ้นอยู่บนมือนะครับเป็นเอกลักษณ์ของการแสดงนะครับผมขอเสียงตบมือด้วยครับผม ต้องใช้สมาธิอย่างสูงนะกับการแสดงนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับหลวงพ่อโอภาสีนะ คุณยมการนะร่ำรวย ครับตบมือยาวๆให้หน่อยครับผม ความสูงตอนนี้นะในสายตาอยู่ที่แปดเมตรนะเท่ากับตึกสองชั้นนะครับ สักการะบูชาเจ้าปู่เจ้าย่านะฮะในส่วนของค่ำคืนนี้นะครับผม มือหนึ่งของประเทศไทยนะหลวงพ่อโอภาสีขอเสียงตบมือให้กับคณะโอภาสีนะครับ คณะกรรมการจัดงานสมโภชสักการะบูชากำลังใจนะจากนักแสดงนะครับลูกหลานนะครับ จากกรุงเทพมหานครนะครับที่ได้มารับชมนะครับ มาร่วมแสดงโชว์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรขอเสียงตบมือยาวๆด้วยครับ ระดับสายตาเราตอนนี้เท่ากับว่าตึกสามชั้นถึงสี่ชั้นนะครับ หอคอยหกเมตรแล้วก็ต่ออีกหกเมตรเป็นสิบสองเมตรนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรมีความสุขนะครับ ทวีทรัพย์ทวีทองร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสี่ชั้นกับอีก สองเมตรห้าสิบ ก็เป็นสี่ชั้นครึ่งนะครับ ตบมือเป็นกำลังใจทีละชั้นครับทีละชั้น ยาวๆนะครับยาวๆนะครับ ตบยาวๆนะครับตบยาวๆครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครพบแต่สิ่งดีๆมีความสุขโชคดีมีทรัพย์ร่ำรวย เสียงกลองนะคณะบรรเลงนะจากทางคณะโอภาสีไม่ว่าคณะไหนนะในประเทศไทยนะครับในการจัดเตรียมความพร้อมจังหวะเสียงกลองแทบจะไม่หยุดเลยนะครับเพราะว่าเป็นการไหว้สักการะบูชานะครับองค์ศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละคณะนะครับ เป็นการถ่ายทอดวิชาความรู้นะครับในด้านอะไรต่างๆนะครับจากการคารวะนะครับเพื่อทำการเตรียมพร้อมนะครับ ขอเสียงปรบมือกับนักแสดงนะตรงนี้นักแสดงตั้งแต่เกิดเลยนะครับในลำไส้เลยนะกับการแสดงนะครับโอ้โหนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเรียงตามลำดับอย่างที่ท่านมีความสมดังปรารถนาค้าขายก็ขอให้มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวย ลูกหลานขอให้มี ที่เยอะที่สุดนะในจังหวัดสกลนครเรา นะครับโดยปีนี้ผมเองก็ได้มีโอกาสได้เป็นคณะกรรมการจัดงานสมโภชปีใหม่สกลนครก็ต้องขออนุญาตคณะกรรมการบริหารและคณะกรรมการนะครับ ให้กับการพิจารณาทอง ให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครเรานะครับให้มีความสุขอิ่มตาอิ่มใจกับการแสดงโชว์ในค่ำคืนนี้นะครับ ที่ได้มาขอเสียงปรบมือเป็นระยะระยะด้วยนะครับความอยู่ที่อยู่สูงสุดในประเทศไทยในการต่อตัวนะครับผม หาชมดูได้ยากมากณปัจจุบันนะครับเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยขอเสียงตบมือให้กับคณะโอภาสีเลยนะครับ อย่ากระพริบตานะครับหลังจากนี้คืออย่ากระพริบตา ขอเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงขอเสียงตบมือยาวๆเลยครับตบมือยาวๆเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ตบมือยาวๆครับตบมือยาวๆครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนะฮะและเป็นกำลังใจให้กับนักแส รุ่งเรืองการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครเรานะครับ โยมนะของนักแสดงที่อยู่บนนะครับ
เฮ้ยเชียร์ดูก่อนเร็วดูดูดู
ขอเสียงตบมือให้พระองค์ด้วยครับผม จับไปลูกเอาหายเดี๋ยวอะไรหายจับไปเรื่อย ตบมือเบาๆครับตบมือเบาๆ ขอเสียงตบมือให้กับการแสดงโชว์นะสิงโตลอยฟ้าในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครที่โชคดีมีทรัพย์สุขภาพร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงมีความสุข บุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านในค่ำคืนนี้
ตกใจ น้องตกใจ ลูกใหญ่เลย
ขอเสียงตบมือด้วยนะครับตอนนี้สิงโตกำลังจะเหินฟ้านะให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนะครับพบกับสิ่งดีๆนะครับในปีหน้านะครับใกล้จะมาถึงนะครับ ขอให้ร้านค้าทุกๆท่ มีแต่ความร่ำรวย เจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกท่านมีอายุยืนยาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วกันเลยนะเลยนะ ร่ำรวยมีสุขทั่วหน้า อวยพรให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครจงการเกิดแต่สิ่งดีๆพ้นทุกข์พ้นภัยมีความเจริญรุ่งเรือง ให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขค้าขายร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วกันทั่วกันทั่วราชจังหวัดสกลนคร ทุกคนมีความสุข ร่ำรวย ขอเสียงปรบมือยาวๆให้กับการแสดงโชว์ของท่านคืนนี้นะครับเป็นการอวยพรให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครเรานะครับ มั่งมี สีสุข ทั่วล่ากับชาวพี่น้องจังหวัดสกลนคร ทางคณะกรรมการจัดงานสมโภชสักการะบูชาตั้งชาวกรุงตั้งชาวมาอวยพร พี่น้องทุกท่านกับการแสดงโชว์สิงโตต่อตัวจากคณะโอภาสีให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ดูได้อย่าง สมดังใจนึก คณะกรรมการจัดงานสมโภชสักการะบูชาปึ้งเทากงปึ้งเทามา อวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกป้องคุ้มครองชาวจังหวัดสกลนครให้มีอายุยืนยาวค้าขายร่ำรวยร่ำรวย
ดาวกระจาย ดาวกระจายแล้วคนเราไม่เคยเห็นดาวกระจายเลยใช่ไหม พูดดาวกระจาย เอ้า พูตัวเล็กจิ๋ว
มุกจิ๋ว มุกจิ๋ว
ดาวกระจายดูตัวเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้นี้ดาวกระจาย เมื่อไหร่เรามังกรแต่เมื่อไหร่จะกินกรณี
มาแล้วนะครับจัดงานสมโภชนะครับสักการะบูชานำโดยท่านรุ่งศักดิ์สิริวงศ์ศรีและท่านสุรชัยสังฆทิพย์นะครับ ท่านก็ได้เป็นคณะกรรมการ อาวุโสนะครับกับคณะกรรมการ